สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็เป็น ขั้นตอนในการในการในการทดสอบนะครับ ในการชาร์จแล้วก็ ปรับ balance เซลล์นะครับก่อนที่เราจะ ประกอบ ตัวแบตตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับคือการ ชาร์จแล้วก็ balance เซลล์ก่อนส่งลูกค้านะครับ เพราะว่าบางร้านที่เขาประกอบขายเนี่ย ก็ต้องเช็คกับเขาดูนะครับว่าเขาประกอบการประกอบเขามีการทดสอบการชาร์จการ balance อะไรให้เรียบร้อยหรือเปล่า แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยใช้ busbar ทองแดงหรือเปล่า แล้วก็ ตัวบอร์ด บี เอ็ม เอส ใช้ของ ของคุณภาพดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่า บางทีของราคา เอาของราคาถูกมาให้มันก็ไม่คุ้มนะครับกับแบตลิเธียมที่เราต้องเสียเงินซื้อ อ่าราคามันก็ ก็ระดับหนึ่งนะครับควรใช้ของคุณภาพไปเลย อ่าอันนี้เดี๋ยว เราจะมาวัดแต่ละเซลล์ดูนะครับ เซลล์แรกนะครับ สามจุดสามหนึ่ง ห้า นะครับ สามจุดสามหนึ่งห้า เซลล์ที่สองนะครับ สามจุดสามหนึ่งแปด นะครับ สามจุดสามหนึ่งแปด เซลล์ที่สามนะครับ สามจุดสามหนึ่งแปด อ่า สามจุดสามหนึ่งเก้า เซลล์ที่สี่เซลล์สุดท้ายนะครับ สามจุดสามหนึ่งหก นะครับ จุดสามหนึ่งหก อ่าจะสังเกตนะครับว่าเซลล์มันจะแตกต่างกัน อ่า น้อยมากนะครับคือ